เหยี่ยวเวหาเป็นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาเขียนอยู่ข้างหลังว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือกองตำรวจสื่อสาร
เหยี่ยวเวหาคืออาสาของปวงชน อุทิศตนอย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีสู้ไม่ถอยสู้เต็มร้อยพร้อมยอมพลีแม้นชีวีก็ไม่หวั่นเพื่อสังคมไทย เหยี่ยวเวหาคืออาสาของเป็นธรรมใส่ชุดดำด้วยดวงจิตคิดสดใส เพื่อพี่น้องร่วมปกป้องพิทักษ์ภัย ทำด้วยใจโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เหยี่ยวเวหาสู้สู้เหยี่ยวเวหาสู้ตายเหยี่ยวเวหาคุ้มภัยสังคมไทยต้องอยู่ดี พิทักษ์พื้นดินให้หมดสิ้นปัญหา เหยี่ยวเวหาพร้อมอาสาพร้อมพลีพี่น้องสุขเราเป็นทุกข์ก็ยินดีคือหน้าที่หนึ่งเดียวของเหยี่ยวเวหา เหยี่ยวเวหาคืออาสาของปวงชน อุทิศตนอย่างมีเกียรติและศักดิ์ศรีสู้ไม่ถอยสู้เต็มร้อยพร้อมยอมพลีแม้นชีวีก็ไม่หวั่นเพื่อสังคมไทย เหยี่ยวเวหาสู้สู้เหยี่ยวเวหาสู้ตายเหยี่ยวเวหาคุ้มภัยสังคมไทยต้องอยู่ดี พิทักษ์พื้นดินให้หมดสิ้นปัญหา เหยี่ยวเวหาพร้อมอาสาพร้อมพลีพี่น้องสุขเราเป็นทุกข์ก็ยินดีคือหน้าที่หนึ่งเดียวของเหยี่ยวเวหา เหยี่ยวเวหาคืออาสาของเป็นธรรมใส่ชุดดำด้วยดวงจิตคิดสดใส เพื่อพี่น้องร่วมปกป้องพิทักษ์ภัย ทำด้วยใจโดยไม่หวังสิ่งตอบแท
นี่มันยาบ้านี่
น
ไปจัดการส่งสนอเลย
เอาไปสอนอเลยไป ครับผมครับ ไปไป
ไปตอนนี้มันยาวแล้ว
เหยี่ยวเวหาคืออาสาของปวงชน
ต้นเจ็บหนึ่งรายครับมีบาดแผลศีรษะ
ร้องเลยร้อง
แขนด้านซ้ายหัวไหล่
เอาเลยครับช่วยจริงเลยครับ
เอาจริงเลยเหมือนจริงเลย
กล้องเล่นไปเรื่อยครับกล้องจะจับไปเรื่อยครับ
โอเคครับ
ต้นบาดแผลที่มีแผลที่หัวไหล่นะครับขอ
คุยกันตามที่เลยตามจริงเลย
ที่เคยที่เคยทำอ่ะ
ไปคนครับขอเป่ายาทำแผลหัวไหล่ด้านซ้ายครับ อ่า หมูไปอีกฝั่งเลยครับหัวไหล่ด้านซ้ายมีเลือดออก คุณคุณคุณครับคุณ ตอนนี้เจ็บตรงไหนบ้าง
เจ็บ
ต้นตัวเจ็บเจ็บหัวไหล่นะครับ
ปวดไหล่ มันจริงเลยครับผม กล้องจะจับไปเรื่อย